ผมเอาการ์ตูนของบัญชาคามินในวันจันทร์ที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี้ย รูปของคุณพิธาว่าเลือกก้าวไกลประเทศไทยเปลี่ยน อีกข้างคือ โจไบเดนพูดต่อ จากคุณพิธาว่า คุณพิธาพูดบอกเลือกก้าวไกลประเทศไทยเปลี่ยน โจไบเดนบอกว่าเป็นยูเครน ผมเคยเตือนคุณไปแล้วฮะ คุณพิธาและผมจะขออนุญาตเตือนคุณอีกผมไม่แน่ใจคุณพิธาพูดไปคราวที่แล้วที่ผ่านมานี้แกล้งโง่หรือเปล่าที่พูดออกมาเรื่องพม่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะท่านผู้ชมหลายครั้งแล้ว ว่าไทยต้องแสดงจุดยืนต้องเข้าแทรกแซงการเมืองในพม่าผมอยากถามคุณพิธาและพรรคพวกคุณรวมทั้งคุณธนาธร คุณปิยบุตรคุณช่อพนิกาวานิช และสื่อมวลชนพิธีกรบางคนในรายการ Voice ที วี ผมอยากถามว่าพวกคุณไปเสือกอะไรกับการเมืองภายในของเขา เพราะแค่ปัญหาในประเทศไทยยังแก้ไม่ได้เลยแค่ม็อบสามนิ้ว หรือม็อบทะลุฟ้าม็อบทะลุแก๊ส ซึ่งโยงไปโยงมาถึงพวกคุณ ถึงจะไม่ใช่ผู้สนับสนุนโดยตรงแต่โดยที่ไม่มีหลักฐานโยงถึงแต่ว่าทีมงานพวกคุณ ก็เป็นทีมงานที่ดำเนินการช่วยเหลือทางกฎหมาย ล่าสุดพวกคุณเข้าไปยื่นหนังสือต่อประธานศาลฎีกาว่าสสพรรคก้าวไกลพร้อมเสนอเป็นตัวประกันให้กับผู้ต้องหาในคดีหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับประชาชนคนไทย ตราบใดถ้าคุณเข้าไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าดูหมิ่นเหยียดหยามองค์พระมหากษัตริย์ คุณจะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองก็เพียงเพราะคุณต้องการที่จะล้มสถาบันกษัตริย์แต่กระแสล้มสถาบันกษัตริย์นั้นคุณฝืนไม่ได้เพราะว่ามีฝ่ายต่อต้านแรงมาก คุณก็เลยเริ่มเปลี่ยนพลิกลิ้นมาเป็นว่าขอให้มีการแก้ไขกฎหมายแต่ไม่ยอมแก้ไขคุณจะขอยกเลิกจริงๆแล้วคือการอำพรางความชั่วที่คุณต้องการจะทำ ท่านผู้ชมครับการเมืองระหว่างประเทศซึ่งไม่ได้มีแค่พม่า คุณพิธายังมีทั้งฮ่องกงไต้หวันซินเจียงทิเบต ปัญหา ข้อพิพาทของจีนใต้ม็อบอิหร่านที่พรรคก้าวไกลของคุณพิธา กับคณะก้าวหน้าของคุณธนาธรพยายามทำตัวให้เท่ชอบอ้างนักว่ายืนอยู่ข้างประชาธิปไตย ประชาธิปไตยของอเมริกาคุณไปดูได้เลย อเมริกาใกล้เจ๊งเต็มแก่แล้วประชากรที่ไร้บ้านมากมายมหาศาลอาหารการกินก็แพง นายทุนวอลล์สตรีทรวยเอารวยเอา ธนาคารระดับภูมิภาคเจ๊งเอาเจ๊งเอา ไม่มีสิทธิเสรีภาพอย่างที่อ้างอิง ผมเอารูปให้ดูนะรูปเก่าๆพิสูจน์ยืนยันชัดเจน ว่าคุณธนาธรนั้นก็คือเอเย่นหรือเป็นอาวุธของทางตะวันตกนำโดยอเมริกา ท่านผู้ชมจำรูปนี้ได้ไหมคุณธนาธรพบกับโจชัววองแกนนำม็อบฮ่องกงต่อต้านรัฐบาลปักกิ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสอง ทำให้สถานทูตจีนต้องออกมาประท้วง นะแล้วก็ เอารูปให้ดูนะฮะคุณพิธาออกแถลงการประณามรัฐบาลพม่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันหกสิบห้า ท่านผู้ชมลองสังเกตรูปนี้ดู ม็อบคณะราษฎรที่ทางบุคลากรพรรคก้าวไกลสนับสนุนคุณต้องเอามาต่อสู้ในเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง แต่คุณทะลึ่งโบกธงเรียกร้องเอกราชในฮ่องกงไต้หวันทิเบตและตุรกีสถานคือซินเกียง ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันหกสิบสาม มันมาเกี่ยวข้องได้ยังไงจู่ๆการประท้วงของฮ่องกงไต้หวันทิเบตซินเกียง ก็เพราะว่าพรรคก้าวไกลโดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังพรรคก้าวไกลเจ้าของพรรคก้าวไกลคุณธนาธรหรือพวกคนรับใช้หัวหน้าพรรค ตัวจริงก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นคนที่รับใช้ตะวันตกอย่างชัดเจนปราศจากข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นพร้อมจะนำพาประเทศไทยไปอยู่ใต้ การครอบงำของอเมริกา จำได้ไหมฮะตอนนั้นตอนที่ม็อบของประเทศไทยม็อบสามนิ้วก็มีม็อบฮ่องกงแอบหนุนประเทศแอบหนุนม็อบไทยเสร็จแล้วอิหร่านซึ่งไกลไปถึงตะวันออกกลาง มีปัญหาในประเทศที่ต้องต่อสู้กับผู้ต่อต้าน กุมภาพันธ์ต้นกุมภาพันธ์ สองพันหกสิบหก ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าทวิตสนับสนุนม็อบอิหร่านในการต่อต้านรัฐบาลไม่ได้ทำเองนะตามการชี้นำของ Freedom House เอ็น จี โอ ในการควบคุมของรัฐบาลวอชิงตันดีซีจนทำให้สถานทูตอิหร่านต้องออกมาตอบโต้ คุณพิธาครับ คุณยอมรับความจริงสักทีว่าในความเป็นจริงเนี่ยคุณคือลิ่วล้อสุนัขรับใช้เป็นแค่เครื่องมือของการครอบงำมหาอำนาจในโลกโดยยุทธศาสตร์แทรกแซงการเมืองในภูมิภาคนี้เท่านั้น จุดประสงค์หลักๆของมหาอำนาจที่เขาครอบงำพื้นภูมิภาคนี้และคุณไปทำตัวเป็นสุนัขรับใช้ คือการปิดล้อมจีน ตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ผมจะเอาเบื้องหลังคุณพิธามาให้ท่านผู้ชมฟังเพื่อจะได้ยืนยันในสิ่งที่ผมพูด คุณพิธายอมรับว่าผมคือผลผลิตของระบบการศึกษาอเมริกัน จบมาจากฮาร์วาร์ด ทำงานร่วมกับราฟ บอยส์อดีตทูตอเมริกันในไทยมานานแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าเบื้องหลังให้ฟัง ผมก็ผลผลิตของการศึกษาอเมริกาเหมือนกัน ผมเรียนอเมริกาทั้งปริญญาตรีปริญญาโทร่วม แปดเก้า ปีมิหนำซ้ำยังทำงานอยู่ในอเมริกาอีกประมาณสองปีเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของสำนักข่าว เอ พี ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาพม่าไม่ใช่เรื่องเดียวที่คุณพิธาโชว์โง่ออกมานะครับ ต้นปีที่แล้วคุณพิธาให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว Today ในเครือ Workpoint เมื่อถูกถามในเรื่องความเห็นและแนวนโยบายการต่างประเทศของตัวเองในฐานะ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลคุณพิธายังโจมตีว่านโยบายปัจจุบันของไทยนั้นไม่มีกระดูกสันหลังและเป็นนโยบายเรียกว่าไผ่ลู่ลมมันจะมีได้ยังไงล่ะครับคุณจะยืนตรงได้ยังไงในเมื่อสิ่งที่คุณยืนตรงกระดูกสันหลังที่คุณใช้อยู่พิงอยู่ก็คือกระดูกสันหลังของสหรัฐอเมริกาคุณไม่มีตัวคนที่ไม่มีกระดูกสันหลังคือตัวคุณเพราะคุณไปพึ่งกระดูกสันหลังของประเทศทางตะวันตกคุณพิธาพูดชัดเจนเป็นภาษาอังกฤษว่าถ้าผมอยู่ในอำนาจนโยบายต่างประเทศผมคือถ้าคุณไม่พูดคุณจะไม่มีตัวตนคุณไม่สามารถที่จะไม่มีกระดูกสันหลังได้ คุณต้องมีจุดยืนและพูดออกมาและจุดยืนของคุณนั้นคุณไม่ได้ขยายความคือจุดยืนที่ตะวันตกโดยอเมริกาเป็นผู้นำนั้นยืนยังไงคุณก็ยืนอย่างนั้นเช่นกันใช่หรือเปล่า รายการดังกล่าวคุณพิธายังยอมรับว่าตัวเองเป็นศิษย์เก่าอเมริกา เป็นผลิตผลทางการศึกษาอเมริกาทำงานร่วมกับสหรัฐอเมริกา อย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่สมัยนายราฟบอยส์อดีตอัครราชทูตอเมริกาประจำประเทศไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณพิธาพูดบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเรารู้สึกถึงการขาดช่วงในบทบาทของอเมริกาในสมัยของประธานาธิบดีทรัมป์ ผมเป็นศิษย์เก่าอเมริกาโอ้ยคุณพิธาทำไมคุณโคตรภูมิใจเป็นศิษย์เก่าอเมริกา และไงคุณเป็นศิษย์เก่าอเมริกาแล้วคุณเหนือกว่าชาวบ้านเขาหรือไง ผมเป็นศิษย์เก่าอเมริกาผมไม่เคยมาโม้ผมกลับรู้สึกอับอายขายหน้าซะด้วยซ้ำที่ผมเสือกไปเรียนอเมริกา ผมเป็นนี่คือความผู้คุณคุณพิธานะครับผมเป็นผลผลิตของระบบการศึกษาอเมริกาดังนั้นผมเลยเคยทำงานมาตั้งแต่เอกอัครราชทูตราฟบอยส์เราคุยกันเรื่องการศึกษาเราคุยเรื่องเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม สำหรับนายราฟบอยส์นั้นทูตคนนี้ พูดได้หลายภาษาอังกฤษเปอร์เซียนฝรั่งเศสรวมทั้งภาษาไทยที่พูดคล่องมาก